สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand EXIT นะคะ พบกันในวันนี้เนี่ยจะพามาดูในเรื่องของเศรษฐกิจหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภาพรวมทั้งหมดเลย เพราะว่าอย่างที่เราเห็นวันนี้ทางสสอ นะคะ ก็ออกมาบอกว่ากำลังซื้อเนี่ยหด หนี้ครัวเรือนก็พุ่ง ดอกเบี้ยก็สูง ทำเศรษฐกิจซึมยาวนะคะ ในขณะที่พอพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าทำไมดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์ของไทยเนี่ย ไอ้ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะคะ มันสูงไป จริงหรือเปล่า คือคนมองว่ามันสูง แต่เดี๋ยววันนี้จะมาถามมาหาคำตอบกันว่า เมื่อไปเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยสูงกว่าจริงไหมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงข่าวเรื่องของการปิดโรงงานที่พบว่า 7 เดือนแรกในปีนี้เนี่ยค่ะ ปิดโรงงานกันไปแล้ว 667 แห่ง เปิดใหม่เนี่ย 1,260 โรง เขาบอกว่ามันใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย 5 ปีอยู่ ตรงนี้มันสะท้อนถึงอะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตรวจไข้เศรษฐกิจไทยกันหน่อยกับโรคขีดความสามารถในการแข่งขันของเราถดถอยแค่ไหนอย่างไร พูดคุยกันกับทางท่านเกียรติสิทธิอมรและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากที่มาออก
ยินดีครับ
เศรษฐกิจ
ครับ
ประเทศไทยเป็นอย่างนี้
ฮะ
ผมถามคุณเกียรติเลยว่า ใครทำวะ แล้วทำไมกูต้องมารับกรรมวะเนี่ยทำไมกูต้องมารับกรรมวะ
พี่พูดเหมือน แม่ค้าพ่อค้าในหลายแห่งที่ผมได้มีโอกาสพบนะ
เพราะว่ามีร้านขายชา นี่แหละก็ต้องพูดอย่างนี้เลยโอ้โห
<laughs> คือ ต้องเรียนพี่อย่างนี้แล้วท่านผู้ชมทางบ้านด้วย
ฮะ ครับ
ต้องพูดตรงๆว่าในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าวันแรกที่รัฐบาลเดินเข้ามาได้รับการเลือกตั้งมาแล้วตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยผ่านสภาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มาตรการเร่งด่วนต้องออกมาก่อนเลย
อืม
นะฮะแต่อันนี้กลับไม่เห็นนะ
อืม
ไม่เห็นเลยครับกว่าจะออกงบประมาณมา ของปีที่แล้วนะ
อืมอืม
มกรา
อืม
แล้วของปีนี้ที่เดือนตุลาเป็นต้นไป
อ่า
เพิ่งผ่าน
เพิ่งผ่านใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ทำไมมันช้าล่ะครับแล้วทำไมของปีที่แล้วงบประมาณ
อืม
ช้ามาก
ไม่ได้ใช้ตั้ง8 เดือน
8 เดือน นะครับตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องใหญ่ แต่มันมีหลายเรื่อง ที่ควรจะทำได้และเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจ โดยไม่ใช้งบประมาณ แต่ไม่ได้ทำนะครับ
เช่น
ต้นทุนราคาสินค้าทั้งหมดมันสะท้อนมาจากไหนฮะ ราคาพลังงาน
เออเออ
อันนี้
เออ
เราพูดไปหลายครั้งแล้ว
เออเรื่องนี้เรื่องจริง
ไม่ต้องพูดซ้ำ
เออเออ
ณวันนี้กำไรโรงกลั่น ยังอยู่5 เหรียญ4 เหรียญ
อืม
นะครับต่อบาร์เรลทั้งที่2 เหรียญกว่าๆก็ไปได้แล้ว
อืม
นะฮะอันนี้ เคยพูดมาแล้วไม่อยากพูดซ้ำ ต้นตอของราคาสินค้าทั้งหมดอยู่ที่ราคาน้ำมันราคาค่าไฟ ซึ่ง ก็ไปกระทบราคาค่าขนส่ง
โอ้เป็นปัจจัยหลักเลย
มันโยงกันหมดเลยฮะ
อืม
ตรงนี้เอาไม่อยู่ฮะ ดีเซลคุณไปสรุปบอกว่าที่33บาทโอเคเนี่ยผมไม่มีวันเห็นด้วย
อืม
เพราะวันที่ น้ำมันโลกเนี่ยไปถึง100กว่าเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ย เรายังกำกับให้อยู่ที่ประมาณ30บาทได้ โดยไม่ใช่เอาเงินงบประมาณมาอุดหนุนนะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องการบริหารจัดการอันที่สองเนี่ย ผมคิดว่าพอ ต้นทุนมันเป็นแบบนี้กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน คนก็ มีกำลังซื้อลดลงโดยปริยายถูกไหมฮะ
อืม
รายได้เท่าเดิม
ครับ
ของแพงขึ้น
ใช่
ก็ซื้อของได้น้อยลง
ใช่
ซื้อของได้น้อยลงต้องไปกู้ไหมครับ
อืมกู้เลยครับ
อืม
กู้ ก็กลับมาประเด็นที่เมื่อกี้คุณแอนถามว่าเอ๊ะ
ดอกเบี้ยเออ
ดอกเบี้ยเราสูงไหม
เออ
อืม
นะครับจริงๆที่วัดนะฮะ ต้องวัดส่วนต่างดอกเบี้ย
อืม
ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ย
ส่วนต่างคือเงินกู้และเงินฝาก
อืม
คือต้องวัดทั้งคู่
อืม
อืม
นะครับ ส่วนต่างดอกเบี้ยของประเทศไทยเนี่ย พี่เคยกู้ไหมพี่คงเคยน่าจะเคยกู้มั้ง
ไม่เคยเลย
คุณแอนกู้เท่าไหร่ครับกี่เปอร์เซ็นต์เวลาไปแบงก์ขอกู้เงินซื้อบ้าน ซื้อรถซื้ออะไรก็แล้วแต่
โอ้ ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะคะ
ไม่ที่อ่านนะกู้มันเป็น789นะที่อ่านมานะ
7% 7%
อืม
ใช่ไหมฮะ
789
เอาละเอาที่7แล้วกัน
เออ
แล้วเงินฝากอ่ะพี่มีเงินไปฝาก
0.25
0.25 ดีที่สุดก็คือ 0.5
อืม
ส่วนต่างเท่าไหร่ครับ
เยอะนะคะ
8 7กว่า
6 กว่า
6 อ่า
อืม
ทราบไหมครับทุกประเทศในเอเชียแปซิฟิกนะเอเชียแปซิฟิกนะ
อ่า
อืม
ประเทศที่ส่วนต่างดอกเบี้ยต่ำที่สุด
คือ
นิวซีแลนด์
อ๋อ
1.8 ครับ
เออ
ของเรา6กว่านะ
6กว่าเกือบ7
ของเขา 1.8 นะ
อืม
ประเทศจีนบริหารยากมาก
อืม อืม
ส่วนต่างดอกเบี้ยเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับ1,500 ล้านคน
3%
โอ้โห
ไม่เกิน
แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเอาทุนที่ไหนไปลงเนี่ยต้นทุนเราสูงกว่าเขาอ่ะ
คือ นี่ไงฮะ
อืม
เอาละ ถามว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเรื่องของรัฐบาล
ผมว่ารัฐบาลนะ
แต่หลายคนก็โยนไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะว่าเป็นคนที่กำกับธนาคาร
ไม่ใช่
ใช่ไหม
พาณิชย์
อ่า
แล้วธนาคารในกำกับของ รัฐบาลมีกี่ธนาคารครับ
หกใหญ่ๆใหญ่ๆกรุงไทยออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ย
มี6 ธนาคารใช่ไหมครับ การเคหะ SME Bank ก็มี
SME แบงก์อิสลามแบงก์แถมไปอันนะ
อิสลามแบงค์ นะฮะ ทำไมไม่เริ่มตรงนี้ครับ
อ่า
อืม
เพราะวันนี้เมื่อกี้เราพูดแตะไว้นิดนึงเอ๊ะเราแข่งไหวไหมเนี่ย
อืม
ถ้าคุณต้นทุนในการทำธุรกิจและในการใช้ชีวิตเนี่ย คุณมีส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ย
อือฮึ
6% เนี่ยทั้งที่คนอื่นที่แข่งกับเราอยู่เนี่ย เอาละบวกลบไม่เกิน 3-4% เนี่ย
ค่ะ
เราแข่งไงฮะ
เออทีนี้แอนก็ไปเจอข้อมูลหนึ่งที่ทางเหล่าธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยเขาเหมือนเอามาโต้นะคะว่าทำไมดอกเบี้ยเงินกู้ถึงสูงและลดไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เขาอ้างเรื่องที่ว่า ในอดีตเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียม แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยค่าธรรมเนียมลดลงไปแล้วนะคะหลังจากที่ทางธปท.ได้มีการเริ่มใช้ระบบพร้อมเพย์
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เหมือนเขาก็เอาตรงนี้มาเพื่อที่จะมาชดเชยหรือว่ามาทดแทน
ครับ
ไอ้กำไรของเขาที่หายไปอะไรประมาณนี้
จริงเหรอครับ
เออ
เออเนี่ยต้องถามท่านเกียรตินี่แหละค่ะ
มัน ผมว่าตอนนี้โลกกำลังวิ่งไปที่ไหนรู้ไหมฮะ Virtual Bank
อ่า
อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งบอกให้ยื่นข้อเสนอนะตั้งธนาคาร
โอ้
Virtual Bank
เออ ใช
เสนอกันตั้งหลายเจ้าเนี่ย
่
แต่ข้อกำหนดบอกพี่ต้องมีหมื่นล้านนะ
เออหมื่นล้านก็เลิกเลย
เอา ทั้งที่ Virtual Bank ในโลกนี้มันเริ่มจากไม่กี่ร้อยล้านนะ
อ่า
ทำไมต้องมีเป็น 5,000 ล้านหมื่นล้านนะ
เออใช่
ไอ้ตรงนี้ก็ต้องกลับไปทบทวนอีกเรื่องหนึ่งแต่คำตอบมันอยู่ตรงนี้ฮะ ธนาคาร พาณิชย์
อืม
ก็ทำงานเพื่อธนาคารพาณิชย์
หาผลกำไร
นะครับ ก็จะมีผลกำไรที่มาจากรายได้ต่างๆกัน ผม ไม่ตำหนิใครทั้งสิ้น นะครับ ผมแค่บอกว่าคุณจะอ้างได้ แต่วันนี้เพราะมันส่วนต่างเยอะขนาดนี้ประเทศไทย แข่งไม่ได้เลย แข่งกับใครไม่ได้เลยแล้วแปลกใจไหมฮะคนหนีหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
เพราะว่ามันแข่งไม่ได้จริงๆฮะ ทุกอย่างนี่มันต้องเปรียบเทียบหมดนะฮะ แล้วก็ใครที่จะเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ก็ไปว่ากัน นะครับแต่ผมกำลังบอกว่ารัฐบาลเองมีเครื่องมือ ที่จะนำร่อง ในเรื่องเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งและไม่ต้องไปว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียว นำร่องสิครับ
เออ
หกแบงค์คุณอ่ะ
6 แบงก์คุณนะฮะ
อืม
เออใหญ่ๆทั้งนั้น
กรุงไทยนี่ใหญ่สุดเลยนะ
เมื่อมหาศาลเลย
กรุงไทยเนี่ย
อืม
เออ
มีส่วนแบ่งตลาดไม่น้อยนะครับ
เออ
ใช
ทำไมไม่ทำล่ะครับ
่
อืม
ทำไมไม่ทำให้แข่งได้
อืม
ไม่ต้องบอกให้ทำพรุ่งนี้มะรืนนี้แต่มีแผนสักนิดได้ไหม ใน1ปี 2ปีเนี่ยเราจะไปสู่จุดที่เราแข่งได้
อืม
เพื่อให้ทุกคนอยู่ได้ ไม่ใช่ทุกคนกระทบ
หรือเขาก็กลัวกำไรที่เขาได้มันจะน้อยลงซึ่งไอ้กำไรตรงนั้นเนี่ยมันก็เอามาผลักดันนโยบายต่างๆด้วยไหมคะที่แบบเหมือน
ผมกลัวว่าเขาไม่เข้าใจ
อืม
ผมว่าทั้งหมดเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเพียงพอ
อืม
ว่าปัญหาอยู่ตรงไหนและวิธีแก้อยู่ตรงไหน
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะฮะ
อืม
แล้วก็แต่ถ้าโจทย์มันก็คือว่า วันนี้ประเทศไทยอยู่ในสถานะที่แข่งกับใครไม่ได้ในเรื่องดอกเบี้ยในเรื่องภาระดอกเบี้ย คุณจะไปโทษกันเองเพื่ออะไรครับ คุณหาทางออกไม่ดีเหรอครับ
อืมใช่
เพราะยังไงก็อยู่ไม่ได้ คุณโทษได้อีกสัก5 คนประเทศนี้ก็อยู่ไม่ได้
เพราะข่าวเนี่ยคุณเกียรติครับ
ฮะ
รถยนต์มันไปหมดแล้วอะซูบารุ
อืม
ไอ
ซูซู
ซูซูกิ
ซูซูกิ
ครับ
ไปหมดแล้วไอ้ มิซูอะไรกันไปเวียดนามด้วยไปอินโดด้วยบ้าดิเออทำไมอย่างนั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ แต่พี่ฟังรัฐบาลเขาเพิ่งแถลงว่าไงฮะ
เออ
ก็บอกเฮ้ยไอ้เปิดใหม่ยังมากกว่าไอ้ที่ย้ายนะ
เออ
เออใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟังดูดีดี
<chuckles>
แต่เขาลืมบอกฮะ
มีเหรอครับมีเหรอครับ
เนี่ยไง ที่บอกว่า
มีจริงฮะ
เหรอฮะ
ปิด667เปิดใหม่1,260นี่ใกล้เคียงค่าเฉลี่ย5ปีที่มีโรงงาน
เออ เออ อันไอ้ที่บอกใกล้เคียงค่าเฉลี่ย5
เปิดกิจการ
ปีเนี่ยเขาไปรวมช่วงโควิดด้วย
อืม อ่าใช
เออ
ซึ่ง่จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงปกตินะครับ ปิดมีไหมเปิดใหม่มีไหมมีทุกปี แต่ที่ปิด ประมาณ 30% ของที่เปิดใหม่
อืม
ไอ้นี่ แค่
มันเกิน
มันเกินเยอะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังเป็นสัญญาณที่แย่อยู่
อืม
งั้นการปิดเนี่ย
อืม
ก็คือ เทคโนโลยีที่ลงทุนไว้เมื่อ30 ปีที่แล้วไปไม่ได้แล้ว
เออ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 อันนี้น่าฟังฮะ
อันนี้ไม่ว่า อันนี้ก็โอเค
ใช่ใช่เทคโนโลยีไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้ว
อืม
แล้ว รุ่นลูกแล้วลูกไม่เอาอีก
เออ เออ
พ่อทำแม่ทำ
เออ
นะครับก็มี
ครับ
ไอคนที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่ออนาคตที่จะแข่งในอนาคตก็ต้อง อีกกลุ่มหนึ่งละ
อืม
นะครับก็จะมีการหมุนเวียนกันไปอย่างนี้แต่คำถามมันมีอยู่ที่ว่าทำไมอัตราการเติบโตของประเทศไทย
อืม
ในฐานะหนึ่งในประเทศอาเซียน ต่ำกว่าทุกประเทศ
อืม
ในเอเชีย
อืม
ในอาเซียน
อืม อืม
เนี่ย
ประเทศอื่นเราอยู่เขาอยู่ 4% 5% 6% ทำไมประเทศไทยปีนี้เพิ่งแถลงมา
เออ
สอง
กกร.เพิ่งแถลงมา ไม่ถึง2นะ
โอ
อืม้
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีทางถึง2เลยนะฮะ
อืม
มันคืออะไรฮะ แล้วรัฐบาล
อืม
ไม่เห็นพูดเรื่องนี้เลยฮะ เคยได้ยินไหมฮะรัฐบาลพูด
อืม
ไม่เคยได้ยินเลย
ก็พูดแต่เรื่องเนี่ยเงินดิจิตอลอยู่นั่นนะฮะ
ก็นั่นแหละดิจิตอลแล้วก็ไอ้โปรไอ้ที่ญี่ปุ่นย้ายไปเนี่ยคนเขาก็ไปถามว่าแล้วยังไงเขาตอบดีมากเลยครับผมจำแม่นขึ้นใจจนวันตายเลยผมน้อมรับการตัดสินใจของทุกท่านครับจบ น้อมหาพ่อหาแม่เหรอแม่
ก็ไม่พี่เขาสุภาพดีอะ <laughs> เขาพูดแบบสุภาพ
<laughs> ไม่
แต่ไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศนี้และไม่ใช่ควรจะเป็นคำตอบของผู้นำประเทศ
ถามช้างตอบม้าถามวัวตอบควายเขาถามว่าอย่างนี้คุณจะแก้ยังไงคุณตอบสิว่าที่ไปเนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมจะมีอีกอะไรมาแล้วที่เขาไปเพราะอะไรคุณไม่รู้เลยเหรอคุณไม่รู้เลยเหรอ
ในฝ่ายบริหาร นิสสันปิดที่เมืองไทยแต่ไปตั้งที่สหรัฐทำไม
เออเออ
อืม
คือจริงๆเนี่ยการที่จะดึงนักลงทุนมาเนี่ยนะฮะ มันคุณต้องมีเครื่องมือพิเศษ
อืมก็นี่ไงคะเช่าที่99ปี
ไอ้นี่ไม่ใช่นี่
เขาไม่ได้ติดตรงนี้ไง
อา
คุณเป็นนักลงทุนเนี่ยคุณต้องการ return on investment คือผลตอบแทนจากการลงทุนภายในกี่ปีฮะ
ก็ต้องเร็วๆไหมคะ
10 15อย่างมากสุด
10 15เนี่ยถ้าไม่ใช่อสังหาแบงค์ไม่ปล่อยนะ
ครับครับใช่
ถ้าเป็นโรงงานเนี่ย
อ่า
พี่ต้องคืนทุนภายใน5ปี8ปี
อ่า
ไม่งั้นแบงค์ไม่ปล่อยครับ
อ่า
เพราะว่าเครื่องมือที่คุณลงทุนไว้เนี่ยมัน
มหาศาลอืม
ไปไม่ได้แล้วมันแข่งไม่ได้แล้วมันต้องปรับปรุงอยู่ตลอด
อืม
ถูกไหมครับงั้นตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่า ผมแปลกใจมากนะฮะเพราะรัฐบาลชุดนี้ก็หัวหน้ารัฐบาลก็เป็นนักธุรกิจเนี่ย
อืม
ต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้ดีมากเลย
ก็นี่เขาขายบ้านก็เลยให้ได้90 ปีเลย
แต่ทราบไหมครับ คน เมื่อคราวที่แล้วใช่ไหมฮะสองคราวที่แล้ว
ครับ
ผมเอาตัวเลขมาให้ดูว่าไอ้บ้านต่ำ3
ใช่
ล้านเนี่ย
เออทำไมมันขายไม่ได้
51% เนี่ยนะฮะตกต่ำเทียบกับปีที่แล้ว
เออ อืมขายไม่ได้
แล้วมีล้าน กว่ายูนิต
อืม
นะที่สร้างรอซื้อ และยังขายไม่ออก
อืม
อืม
ผมก็ไปคุยกับผู้ประกอบการผมบอกปัญหาอยู่ตรงไหน
อืม
เออ
เขาบอกว่าจริงๆไม่ใช่เพราะไม่มีผู้ซื้อนะ
แต่เป็นเพราะอะไรคะ
เพราะแบงค์ไม่ปล่อย
อืม
แหมอันนี้ ยอมรับเลยว่ากูรูมากไอ้เด็กที่ช่อง ก็จะซื้อบ้านหลังละ1.9 ล้าน โอ้โห แต่ไปดูเรียบร้อยเลยแบงค์ไม่ปล่อยบอกเดือนคันนี้ยังไม่ปล่อยเหรอบอก <laughs> ก็ไม่รู้แล้วก็แบงค์ไม่ปล่อยอ่ะ
เพราะพี่คำนวณยังไงรู้ไหม
เออ ฮะ
ทำไมถึงไม่ปล่อยรู้ไหมฮะ
เออ
อืมเนี่ยค่ะว่าจะถาม
เพราะพี่คำนวณมันก็กลับมาส่วนต่างดอกเบี้ยไง
เออ
มันกลายเป็นว่า ดอกเบี้ยมันสูงมากแก็บตรงนี้มันสูงมากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องชาร์จลูกค้าเนี่ยดอกเบี้ยที่สูงมาก
อืม
เงินเดือนน้อยๆไม่มีทางปล่อยได้
อืม
แต่ในขณะที่ประเทศอย่างประเทศอื่นส่วนต่างดอกเบี้ยเขาอยู่
อืม
3% 4% นะครับ มีผลนะฮะ
อืม
แล้วของเราดอกเบี้ยสูงสุดของเราอยู่7ใช่ไหมครับของประเทศอื่นเขาอยู่
อืม
4-5
เนี่ยเรื่องจริงเลยผมยังไปช่วยแก้ปัญหาให้ลูกน้องไม่ได้เลยถามว่าเดือนเธอขนาดนี้ทำไมเขาไม่ปล่อยวะบอกก็นั่นสิแล้วบ้านใหม่ด้วยนะหมู่บ้านดังด้วยหมู่บ้านดังด้วยของผู้บริหารประเทศเลย
แล้วเกี่ยวกับเรื่อง ค่าใช้จ่ายต่างๆหักแล้วมันเหลือเยอะเหลือน้อยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะเอามาดูด้วยนะคะ
ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญนะ
ก็ไม่รู้เนี่ยถามฟังเกียรติ
ไม่ใช่แค่ว่าเงินเดือนถึงเกณฑ์แล้วจะได้
เงินส่วนที่เหลือ
อืม
ที่จะไปผ่อนได้มันต้องหักค่าใช้จ่ายเบื้องต้นของการใช้ชีวิต
อืมใช่ ใช่
อืมเนี่ย
มีผ่อนรถไหมเท่าไรมีส่วนอื่นอีกไหมค่าใช้จ่ายบัตรเครดิตอะไรต่างๆคือเขาดูหมดเลย
นะฮะ ใช่ ต้อง
ก็เนี่ยแต่ระดับนี้ยังไม่ได้คนอื่นได้ยังไง
แต่ทั้งหมดเนี่ยภาระมันมาจากไหนฮะมันมาจากดอกเบี้ยใช่ไหมครับ
อ่า เออดอกเบี้ยเท่านั้นนะ
อืม
ถ้าดอกเบี้ยที่ 1%
อืม
ผมมีเงินเดือน 15,000 ผมกู้ได้เยอะใช่ไหมฮะ
อืม
เพราะดอกเบี้ยมัน
อืม
1% แต่ดอกเบี้ยที่ 7% ผมกู้ได้แค่นี้
อืม
นี่คือวิธีคำนวณมันเพราะมันที่เหลือจะเป็นความเสี่ยง กลับมาเรื่องดอกเบี้ยว่าเราเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศเนี่ยในโลกนี้ในเอาไม่ต้องโลกในภูมิภาคนี้ มันมีปัญหาครับ
อืม
แล้วเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่มากสำหรับประเทศไทยที่ต้องได้รับการแก้ไขเร็วที่สุดที่ทำได้
อืม อืม
ไม่ใช่โทษกันไปโทษกันมาผมไม่สนใจฮะ
อืม อืม
ผมคิดว่าประเทศนี้ประชาชนก็ไม่ได้สนใจคุณจะไปโทษอีกกี่คนก็โทษไปสิ
อืม
อืม
แต่ทำไมคำตอบคืออะไรที่จะทำให้เขา ได้เงินเดือนเท่าเดิมแต่กำลังซื้อเขาเพิ่ม
อืม
คุณก็ต้องลด สินค้าใช่ไหมครับต้นทุนสินค้าซึ่งมันสูงขึ้นเพราะคุณเอาน้ำมันไม่อยู่
อืม อืม
คุณบริหารแล้วแต่ โรงกลั่นกำไรดีเหลือเกิน
อืม
อืม
นะครับ ปิดไตรมาส2ไตรมาสมากำไร 70,000 มั้ง
ปตทบ้าเลือดแล้ว
ผมก็
แล้วเราใช้น้ำมันแพงอย่างนี้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เมื่อผมก็คิดว่าเมื่อ
70,000 ล้านนะ
ปีที่แล้ว300,000 ล้านนะพี่
อ่า
นะฮะ
เอาปีนี้ได้เห็นแน่เพราะแค่อ่านมาเดียวฮะ
ก็เดี๋ยวก็ดูสิครับมันก็หลักแสนล้านนะฮะซึ่งเมื่อก่อนมันมีไม่เยอะ แล้วเป็นรัฐวิสาหกิจอะ
นั่นรัฐวิสาหกิจอ่ะ
ตั้งมาเพื่ออะไรฮะแล้วรัฐบาลกำกับยังไง
นั่นเลยครับ ผมเข้าไปปั๊ม นั่นดิผมเข้าไปปั๊มบางจากแถวบ้าน
ฮะ
คิดถึงคุณเกียรติมากเลย
ครับผม
ว่าแล้วคุณเกียรติจะไปขายอะไรวะมันขายกระทั่งข้าวเหนียวมะม่วงขนมปังปิ้งปั๊มบางจากตรงซอยสุขุมวิท62ลงทางด่วนบ้านผมเนี่ย
ครับ
ผมยังเดินเพลินจะไปซื้อเลยบอกเฮ้ยแล้วนี่ชาวบ้านจะขายได้ไงว่าทั้งหมดของมันเนี่ย มันเป็นคนจัดการ
ก็
จบไหม อยากกินบะหมี่ใช่ไหมมี เอาเลยฮะ
แล้วพอมันเป็นตลาดอย่างนั้นเนี่ยมัน การช่วยเหลือทางสังคมมันเป็นประเด็นรอง
ใช่
นะฮะเอากำไรสูงสุดเป็นประเด็นหลัก
ใช่
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเสียหายตั้งแต่วันที่ ไปขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์
อืม
เป็นต้นมานะฮะ
วันแรกที่ไอ้รัฐบาลชุดทักษิณน่ะสิปั้งเดียวหุ้นไม่ถึงนาทีหมดเลย
คือรัฐวิสาหกิจเนี่ย
อืม
ที่มีผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ย เขาไม่แปรรูปนะฮะ
อืม
เขาไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องแปรรูปเพื่อระดมทุนเพื่อไปลงทุนเพิ่มเพื่อให้ความมั่นคงทางพลังงานเราดี
อืม อืม
เราไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นเลย นั้นตรงนี้เองเนี่ยมันชัดเจนนะฮะแล้วหลายประเทศที่เคยทำ
อืม
แปรรูปไปวันนี้เสียใจมากนะฮะอังกฤษเป็นต้น
อืม
อังกฤษนี่เจ้าพ่อการแปรรูปเลย
อืมอืม
และวันนี้เสียใจมาก
อืม
เราบอกจะทำยังไงดี
อืม
ยืนยันคุณเกียรติอีกอันนะ ไอ้ประเทศที่มันไม่ได้แปล คือมาเลเซียเปโตรนัสมันไม่ได้แปล เบนซิน95มันขาย17 บาทกู50
เออนี่ซึ่งพูดถึงตรงนี้เนี่ยค่ะเลยอยากจะฟังความคิดเห็นหน่อยเพราะว่า รัฐมนตรีพีรพันธ์
ครับ
เคยยอมรับบอกว่าโครงสร้างราคาจำหน่ายปลีกที่มีราคาเนื้อน้ำมันเนี่ย ปาเข้าไป 35% อันนี้คือกรณีดีเซล แล้วก็ 45% สำหรับเบนซินคงจะไปปรับลดอะไรไม่ได้อีกแล้วแล้วก็ยิ่งนโยบายช่วยเหลือเกษตรกรโดยเอา B100 แล้วก็ E100 ซึ่งมีราคาแพงกว่าเนื้อน้ำมันไปผสมกับ B7 E20 เนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องที่จะกระทำได้ง่ายได้นะ <laughs> คุณเกียรติยิ้มเลย
นี่พรรคเดียวกันมาเก่านะ
ต้อง พักผ่อนฮะ
<laughs>
คืออย่างนี้ฮะ วันที่เรามีนโยบายที่ต้องทำไบโอดีเซล และแก๊สโซฮอล์เพื่ออะไรครับ
อืม
คนลืมไปหมดแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
เพื่อยกระดับราคาผลผลิตการเกษตรครับ
อืม
แล้วมันสำปะหลังไอ้มันสำปะหลังใช่
มันสำปะหลังก็คือแก๊ส
อ่า
ไม่ใช่ใช่
โซฮอล์
ตอนนั้นราคามันตกใช่
ใช่
นะฮะ
ไหมคะ
ใช่
ปาล์มก็คือไบโอดีเซลใช่
อ่าอ่า
อืม
ไหมครับ การทำตรงนี้ต้องได้อานิสงส์ทำไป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 คนกำกับดูแลไม่สนใจประเด็นเหล่านี้เลย กลายเป็นเอาต้นทุน นะครับและไม่ได้ ถ้าไม่มีประโยชน์ถ้ามันมีต้นทุนที่แพงขึ้นในการที่ผมต้องไปดูแล เกษตรกรแต่ดูแลไม่ได้ด้วย
อ่า
เออ
ยังต้องเอาเงินไปชดเชยเขาอีก
อ่า
อ่า
คุณทำไปทำอะไร
อ่า
เอาออกไหมใช่ไหมคะ
ทำไมในหลายประเทศเขาไม่ทำฮะ
ไม่มีน้อยมากเลยพอยต์มาเลย
มันมีบราซิลที่เขาทำไบโอดีเซลทั้งประเทศแก๊สโซฮอล์ทั้งประเทศ
อืมอืม
เขาเอาอยู่ครับของเราเนี่ย
อืม
เราทำผมถามต้องถามจริงๆไอ้คนทำมันรู้เรื่องไหม
เนี่ย ก็ไอ้พีรพันธ์มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมก็บอกแล้วมึงเจ๊ง
ก็จริงๆพี่อย่าไปว่าคนคนเดียว กรรมการเพียบเลยครับ
อ๋อฮะ
กรรมการเพียบเลยครับที่ได้รับการแต่งตั้ง
อืม อืม
นะครับ และเคลมว่าเป็นผู้มีความรู้
อืมอืม
อืม
ทางพลังงานดีเยี่ยม
อืม
แต่ sorry เลยครับโทษทีเลยครับ ที่เขาตอบผมในสภาเนี่ยผม
อืม
นั่งซึมคนเดียวเลยนะ
อืม
อืม
ผมก็บอก ทำไมคุณไม่กำกับดูแลผลตอบแทน เรื่องท่อก๊าซ เขาส่งมาเป็นจดหมายเป็นทางการถึงผมคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะ ส่งมาถึงผมเลยนะฮะบอกว่า ขณะนี้อยู่ในระหว่างที่ปตท.กำลังปรับปรุง การบัญชีการรายงานทางการเงินเพื่อให้เห็นต้นทุนที่ชัดเจน
อื ม
ฟังแล้วเศร้าไหมฮะ
อืม
อืม
ถามช้างตอบมา
คุณ ไม่คุณคุมมากี่ปีแล้ว
เออ
คุณคุมมากี่ปีแล้ว
เอาไอ้พิรพันธ์จะร่างกฎหมายนี่ไงร่างกฎหมายพ่อกฎหมายแม่มึงเนี่ยป่านนี้ยังไม่ไปไหนเลย
พี่กฎหมายที่เรามีอยู่เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า
เออ
ต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริง
ที่เป็นจริงอืม
อืม
และเป็นธรรม
อืม
กฎหมายเราทุกอันเขียนไว้แล้วไม่ต้องออกกฎหมายใหม่
อืม
ถ้ามันไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงคุณยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นะครับผมตั้งคำถามไปคำถามเดียวว่าเฮ้ยทำไม
อืม
ผ่านท่อผมสร้างท่อให้ก๊าซผ่านเนี่ยทำไมคุณต้องกำไร 12%
อืม
อืม
ดีกว่าไปฝากแบงค์นะ
อืม
ฝากแบงค์
ใช่ใช่12%ฝากไว้ 0.5
ฝากแบงค์ นะฮะ 12% เนี่ยแบบโอ้โหทุกคนชอบเลย
ค่ะ
แล้วผมเนี่ยผมเซ็งมากนะไอ้ตัวไอ้พีรพันธ์เนี่ยไม่รู้ผมเป็นอะไรผมไม่ชอบมันเลยมันทำให้ผมต้องใช้น้ำมันราคาแพงมันแทนที่ผู้สื่อข่าวเข้าไปจะบอกว่าน้ำมันยังไงราคาถูกมันพาชมห้องทำงานมันว่าตึกเก่าเป็นร้อยปีอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรในขณะเดียวกันครับนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์
นะครับ
สิงคโปร์
พาไปดูห้องทำงานแล้วผมอยากบ้า โต๊ะทำงานยังไม่มีเลยมันนั่งเก้าอี้แบบเด็กนักเรียนเลยแล้วก็คอมพิวเตอร์สองอันแค่นั้นอะ
อืม
เออ เราก็อยู่กับมันได้แล้วดูมันประเทศมันไปไหนอ่ะ เออ
ก็ไม่เป็นไรฮะพี่เพราะว่า
<laughs>
ประเทศนั้นผมเคยอยู่
เออ
นะครับ โจทย์มันยากน้อยแตกต่างกับประเทศไทยเยอะ
อ๋อ
นะครับเขาประชากรไม่กี่ล้านคนประชากรของสิงคโปร์จริงๆ
อืม 5 ล้าน
5 ล้านนี่รวมคน migrate ไปเยอะ
<laughs>
นะครับตัวตนที่แท้จริงตอนแยกออกมา
จากมาเล
จากมาเลเนี่ยล้านกว่าคนเองครับ
อืมใช่
อืม
เอาละ บริหารความยากง่ายแตกต่างกัน แต่เรื่องพลังงานเนี่ยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครฮะ ทำไมค่าการกลั่นเราสูงกว่าเขาทำไมค่าการตลาดเราสูงกว่าเขาทำไม
เออ อืม
นโยบายแก๊สโซฮอลและไบโอดีเซลไม่ทำให้ผลผลิตราคาดีขึ้น
อืม
คุณตอบไม่ได้คุณก็เจ๊งแล้วและคนที่กำกับทั้งหมดพี่
อืม
ไม่ใช่คุณพีรพันธ์คนเดียวนะฮะนายกก็เป็นประธานนะครับ
เออ
แล้ว คณะกรรมการกำกับนโยบายทั้งหลายทั้งก๊าซทั้งน้ำมันเนี่ยใคร
อืม
ก็คนเหล่านั้นแหละครับ
อืม
อืม
ผมว่า วิธีการที่เรา อ้างเชื่อไหมครับวิธีการที่บอกคำนวณต้นทุนเนี่ยให้เปรียบเสมือนว่าโรงกลั่นมันอยู่ที่
อืม อืม สิงคโปร์
ไม่ใช่ครับ ไกลกว่านั้นครับ
ที่ไหนคะ
อยู่ที่ตะวันออกกลางฮะเพราะนั้นคือแหล่งของเรา
โอ
อืม
คือ
้
มันนอนเซนส์ทุกอย่างตอนนี้
อ๋อ
ในอดีตอาจจะเป็นอย่างนั้นจริง แต่เราเอาสิ่งเหล่านี้ แล้วปฏิบัติมาเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่โลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วโครงสร้างเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อืม บวกค่าขนส่งค่าประกันค่าสูญเสียทั้งที่จริงๆมันอยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บางจาก
แล้วทำไมต้องบวกค่าเดินทางจากสิงคโปร์มาไทยเพราะว่าทั้งที่จริงๆไม่เคยทำ
เออ เออ
เพราะเรือมันมาส่ง
เออ
ที่เมืองไทย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไอ้ตรงเนี้ยถ้า ตัดออกไปที่เป็นราคาที่แท้จริงได้คือจบ
ต้อง รื้อฮะ
อื
ต้องรื้อ
แต่นี่เขาก็มีอยู่นะคะ
ต้องปฏิรูป
เนี่ยรื้อลดปลดสร้างเนี่ยค่ะนโยบายคุณพีรพันธ์เนี่ย
ใคร
ก็เป็นวลีฮะปีหนึ่งแล้วครับ รออยู่ฮะ ผมอยากเห็นเขาทำฮะ
ก็
แต่ปีหนึ่งแล้วครับ
วันนั้นไอ้แจ็คไปพบด่ากระฉูดเลย
ก็แจ็คเขาชอบด่าอยู่แล้ว <laughs> ผมยังไม่เห็นแจ็คชมใครเลย นะฮะแต่ผมว่าเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ของประเทศเรื่องนี้คือต้นทุนที่สำคัญของประชาชนทุกคนและผู้ประกอบการทุกคน
อืม
โจทย์เมื่อกี้ถามทำไมเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วใครจะอยู่ล่ะพี่
อืม แล้ววันนี้เนี่ยท่านเกียรติก็ฉายภาพให้เราได้เห็นแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่าง กรณีดอกเบี้ย ก็แค่ให้แก๊ปเนี่ยมันไม่ห่างกันเยอะอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นหรืออย่างกรณีราคาน้ำมันเนี่ยอะไรที่มันแพงก็เอาออกไปซะใช่ไหมคะอย่างเช่นไอ้ปาล์มหรืออะไรใดๆอ่ะ
กำไรของผู้ประกอบการเอาออกไปฮะ
เออแล้วก็ไอ้ราคาอ้างอิงเนี่ย
แต่ไม่ใช่กลางทางนะ ผู้ประกอบการเนี่ย ไอ้พวกปั๊มที่ไม่ใช่เจ้าของเดียว 60% เนี่ยนะก็คือปตท.เนี่ยไอ้นี่เขากำหนดได้เพราะเขาเล่นกับ โรงกลั่นซึ่งเขาเป็นเจ้าของทั้งทางตรงและทางอ้อม 88% มันผูกขาดอยู่แล้วฮะ แล้วทำไมยังยกเว้นเขาภายใต้กฎหมายแข่งขันอีกอะ
ค่ะ
คือมันไม่ใช่ครับมันต้องปรับโครงสร้างใหม่หมดเลยฮะการปฏิรูปเนี่ย มันต้องเริ่มจากการปฏิรูปวิธีคิดของคนที่อยู่ในรัฐบาลนะ
อืม
ไม่ต้องอ้างกฎหมายกับผมเลย
อืม
วันนี้ สามารถทำได้โดยไม่ต้อง ด้วยกฎหมายที่มีอยู่แล้ว และการกำกับดูแลที่มีอยู่แล้ว ทำได้เลย
พูดไปได้หลายท่านวันนี้
ชัดเจน
ผมไม่หลับ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าโดนสั่งให้ตั้งใจฟังผมก็ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นเลยเรื่องนี้ ผมเข้าใจว่า คุณเกียรติแก้ได้นะ
กี่วัน
เอาว่าแก้ได้ก่อนเอาว่าแก้ได้ก่อนเนี่ยว่าแก้ได้เพราะว่าจากที่บอกทั้งหมดไม่ว่าจะปรับไอ้นี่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 รวมทั้งเอามาผสมแล้วก็ไอ้กฎหมายที่มีอยู่เนี่ยได้เพราะว่าก่อนมาผมไปทำการบ้านเขาบอกกฎหมายไม่สำคัญเลยเหมือนคุณเกียรติเลยกูรูเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องใช้กฎหมายเลยก็เนี่ยไอ้นายกไอ้รัฐมนตรีพลังงานไอ้รัฐมนตรีคลังสามคนนี้ก็แก้ได้แล้ว
<laughs> เอางี้ ต้อง เอางี้ พี่ฮะปตท.ใครถือหุ้นเยอะ
รัฐบาล
ไอ้ของกระทรวงการคลังใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ก็
ถ้าเขาไม่ทำผมเปลี่ยนบอร์ดมันทุกวันเลย
เนี่ย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
มีไว้ทำอะไรฮะบอร์ดเนี่ย
เออ
ในฐานะรัฐวิสาหกิจที่กำกับดูแลเพื่อประโยชน์ของประชาชนตามกฎหมาย
อืม อืม
ที่บอกว่าต้องสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและเป็นธรรม
อืมอืมอืม
มันเป็นธรรมยังไงฮะเทียบกับประเทศอื่นเราไปไม่ได้เลย
อืม อืม
เห็นไหมฮะ
ท่านเกียรติไม่กลัว อะไรดำมืดอยู่ข้างหลังเหรอคะถ้า
เคยโดนมาหมดแล้วฮะ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้น
เคยโดนมาหมดแล้วครับ
เราไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ไอ้ดำไม่กลัวทำได้หรือไม่ได้ถ้าทำได้ประเทศไปได้เลยวันนี้ผมฟังผมตั้งใจฟังนะทำได้
คือเขาเล่นอย่างนี้ฮะเพื่อความเข้าใจนะไอ้แม่ก็ไปออกลูกแล้วบอกลูกไม่ใช่รัฐวิสาหกิจแล้วเพราะทอนไปไม่เป็นไรฮะแม่ยังตีลูกได้ นะครับพูดอย่างนี้เข้าใจ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าลูกไม่ทำตามที่แม่สั่งก็เปลี่ยนกรรมการให้หมดเลยครับ เพราะว่าประเทศนี้เรามีองค์กรเหล่านี้เพื่ออะไรครับ เพื่อดูแลประชาชนนะ ไม่ใช่ดูแลผู้ถือหุ้น
ชัดเจนนะคะ
นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเกียรติสิทธิอมรขอบพระคุณค่ะ
เอาละ ครับแล้วแฟนๆจะได้สบายใจว่า มี คนทำได้
ท่านพลเรือเอกวรรณวิทย์เก่งเรียนดิฉันกุณดาชวนกุลพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ